แสบเบ็บเบ็บเบ็บเลย
5 4 3 2
โอ้โหเช้าเช้านี่สักลูกไหมฮะสักลูกไหมนี่ฮะ หลวงพี่รอด้วย
4 3 2
เอานักเลงจากไหนเนี่ยพระมาหลบสิ
ข้าไม่หลบอ่ะเป็นไรไหม
เอา
ก็เรียกเขาพระดีไหม
ดูมันพูดนรกจะกินกระบาลเนี่ยมึงเนี่ยพระมาแล้วมัน
เนี่ย ไม่ต้องทำมัน
ก็หลวงพี่ดูมันดิ นั่นแน่นั่นแน่นี่ครูนี่ครู สักลูกไหม ฮะเช้าเช้าเนี่ยสักลูกไหมเนี่ยฮะ
วนแน่ลูกขนม
โอเค จะเอา
4 3 2 4 3 2
นักเลงไงเช้าเช้าสักลูกไหมฮะสักลูกไหมเนี่ย หลวงพี่
เฮ้ยมึงถอยแล้วกูเดินแล้ว ถอยก่อนนะ
นิดเดียวพี่นิดเดียวก็หลุดละ
เอาแล้ว
5 4 3 2ครับ
แจงมองนี่นะอยู่นี่นะ
3 2
เอาเฮ้ย เฮ้ยนักเลงจากไหนวะเนี่ย พระมาเนี่ยทำไมไม่หลบวะ
ไม่หลบมีปัญหานะ ก็เรียกเขาพระเลยเว้ยไม่ใช่เกี่ยวข้า
อ้าวไอ้นี่นรกจะกินกระบาลไม่หลบเลย
ไม่ต้องทำมัน
ก็ดูมันที่หลวงพี่
ก็เดินมามองตามองมาถึงแมวนี่มองมาถึงหน้ากล้องนี่ พี่ไป
เช้าเช้าเนี่ย สักลูกไหมฮะ สักลูกไหมนี่สักลูกไหมฮะ นั่งหลวงพี่รอด้วย
ครับทีมาครับอีกที